Big Motor Sale 2025 ฉลองใหญ่ปีที่ 12 นำทัพแบรนด์ยานยนต์ทั่วไทย ประกาศลดครั้งใหญ่ 22-31 สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา บริษัทยานยนต์สแควร์กรุ๊ปจำกัด ร่วมกับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมยานยนต์ชั้นนำของไทย ประกาศลดครั้งใหญ่ในงาน Big Motor Sale 2025 วันมหกรรมขายรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ภายใต้คอนเซปต์ เราจะยกโชว์รูมมาขายที่นี่ จัดใหญ่ฉลองปีที่ 12 ของการจัดแสดงงานด้วยโปรโมชั่นคุ้มค่า พร้อมความบันเทิง ครบครัน กระตุ้นสีสันการซื้อขายยานยนต์ไทยให้คึกคักในช่วงกลางปี เริ่ม 22-31 สิงหาคม 2568 ที่ไบเทคบางนา กรุงเทพ นายจรวยขันมณี ประธานกรรมการบริหาร บริษัทยานยนต์สแควร์กรุ๊ปจำกัด และประธานกรรมการอำนวยการจัดงาน Bangkok International Grand Motor Sale 2025 หรือ Big Motor Sale 2025 เปิดเผยว่าการจัดงานวันมหกรรมขายรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ Big Motor Sale 2025 คืออีกรูปแบบของการผลักดันสร้างงานให้เกิดขึ้นเป็นวงกว้าง ไม่เพียงแต่ในอุตสาหกรรมยานยนต์เท่านั้น แต่ยังผลักดันให้เกิดรายได้ในหลายองคาพยพ ยิ่งในปีนี้ถือเป็นฤกษ์ดีของการฉลองปีที่ 12 ของการจัดงาน Big Motor Sale จึงได้ร่วมกับพันธมิตรธุรกิจอย่างบริษัทโคโนแอนด์ไนซ์จำกัด ในเครือสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัด ผู้ถือลิขสิทธิ์จัดงานบางกอกออโต้ซาลอนมอบความคุ้มค่าให้แก่ผู้บริโภค โดยนำงานแสดงและจำหน่ายยานยนต์ทั้งสองงานมาจัดต่อเนื่องกัน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการชมงานแบบมาหนึ่งงานได้2 feel ทั้งเลือกซื้อรถใหม่ และช็อปของแต่งรถในที่เดียว ซึ่งถือเป็นโอกาสอันดีที่ผู้บริโภคจะได้เลือกซื้อทดลองขับขี่ และเปรียบเทียบราคาได้อย่างจุใจ สมกับความตั้งใจของยานยนต์สแควร์กรุ๊ปที่อาสายกทุกโชว์รูมชั้นนำมาขายให้ครบครันในที่เดียวสำหรับแบรนด์รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ที่เข้าร่วมนำเสนอผลิตภัณฑ์มาตรฐานรุ่นใหม่ และรุ่นยอดนิยม พร้อมโปรโมชั่นคุ้มค่าในงาน Big Motor Sales ปีนี้ได้แก่ กลุ่มผลิตภัณฑ์รถยนต์ Aion Mercedes-Benz BMW BYD Deepal Denza Ford Geely GWM Honda Lotus MG Mini Mitsubishi Nissan Omega and Jaecoo Porsche Toyota Volvo Xpeng และ Zeekr กลุ่มผลิตภัณฑ์มอเตอร์ไซค์ BMW Deco DT Motor EM Motor Harley Davidson Honda Royal Enfield Suzuki Triumph และ Yamaha กลุ่มผู้นำเข้าอิสระ รถยนต์มือสองพรีเมียม ผู้ตกแต่งรถอเนกประสงค์ และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับยานยนต์อีกหลากหลาย พิเศษในโอกาสฉลองปีที่ 12 Big Motor Sales เตรียมพบกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินยอดนิยม นำทัพความสนุกโดย บอย พีซเมเกอร์ ป๊อปปองกูล ยูกิไหทองคำ วงเกสโนวา และวงสุนทราภรณ์พลาดไม่ได้ โอกาสทองของคนรักรถ ไม่ว่าจะกำลังมองหารถยนต์ใหม่ทั้งรถน้ำมัน ICE รถไฮบริด HEV และรถไฟฟ้า EV มอเตอร์ไซค์น้ำมัน และมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า หรือกำลังมองหาไอเดียแต่งรถ เชิญชมงาน Bangkok International Grand Motor Sale 2025 วันมหกรรมขายรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ จัดงานวันที่ 22-31 สิงหาคม 2568 ณ ฮ101 ถึง 104 Bangkok Auto Salon 2025 งานแสดงและจำหน่ายรถและอุปกรณ์ประดับยนต์ จัดงานวันที่ 27-31 สิงหาคม 2568 ณ ฮ100 Big Motor Sale 2025 เปิดให้เข้าชมงานตั้งแต่วันศุกร์ที่ 22 ถึงวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม 2568 วันธรรมดา 12 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา วันเสาร์และวันอาทิตย์ 11 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา กรุงเทพ ผู้พิการ ผู้อาวุโสอายุ 60 ปีขึ้นไป นักเรียน นิสิตนักศึกษาในเครื่องแบบ เด็กๆความสูงไม่เกิน 120 เซนติเมตร เข้าชมฟรี และยินดีต้อนรับน้องหมาน้องแมวในรถเข็น ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/bigmotorsales.ยานยนต์